เห็นกระสอบแล้วใช่ไหมคะ เห็นกระสอบปุ๋ยแล้วใช่ไหมคะ หมายความว่าจะเอาข้าวฮางวันที่5เข้ากระสอบแล้วไปโรงสี นี่วิธีการก็มีเสื่อถลกเสื่อเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ โอ้มันจะหกตรงนี้ฟับเห็นไหมคะ วับแล้วก็ ทำเหมือนถุงพลาสติกนะสักหน่อย ฟับ นี่มันจะไม่มีคายเลยนะคะเพราะว่าข้าวได้นึ่งแล้ว เรามาทายกันว่า เมื่อสีเป็นข้าวสารแล้วจะได้กี่กิโลนะคะ เมื่อสีเป็นข้าวสารแล้วจะได้กี่กิโล เอาความสามารถของโบราณผสมกับความสามารถของปัจจุบันของเรานะคะ ก็จะได้ข้าวขยับมาเรื่อยๆ กลัวว่า ขยับมาหน่อยดูครับ เห็นไหมคะ นี่ ก็คือออกอย่างนี้ แล้วก็ นี่ ไม่มีฝุ่นเลยนะคะต้องบอกว่าไม่มีฝุ่นเลย เพราะว่าตามขั้นตอนแรกก็คือนำข้าวเปลือกเจ้า มาแช่น้ำ แล้วก็ล้างสัก 2-3 น้ำ พอ 25 ชั่วโมงผ่านไป เป็นทั้งกลางวันกลางคืน สัก 24-25 ชั่วโมงแล้วก็ มากกว่านั้นได้นิดหน่อยนะคะอาจจะ 25-26 ชั่วโมง แล้วก็เอามานึ่ง ให้สุกนึ่งข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็ตากหนึ่งแดด ข้าวฮางแดดเดียวนะคะ เหมือนเนื้อแดดเดียวข้าวฮางแดดเดียวเนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะได้บอกข้าวฮางแดดเดียวแล้วก็โกรกลม2 วัน วันนี้ร้อนแล้วก็ใส่เลย นะคะ ปั๊บ ก็น่าจะได้สัก2 กระสอบไม่เต็ม แต่คุณค่าทางอาหารเนี่ย เต็มที่เต็มความสามารถกันเลยทีเดียวค่ะ พอมันหนักแล้วก็ขยับไม่ได้ก็เอาไว้ให้คนช่วยนะคะ ลงกระสอบแล้วค่ะต่อไปจะสีเป็นเมล็ดนะคะเป็นเมล็ด สีน้ำตาล ทรงคุณค่าทางอาหารและของโบราณกาลข้าวฮาง นะคะข้าวฮาง